This is why I'm hot. This is why I'm hot. This is why, this is why, this is why I'm hot. This is why I'm hot. This is why I'm hot. This is why, this is why, this is why I'm hot. I'm hot.
สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ก็เป็นเรื่องงามยามดีครับสำหรับผม Boytraxxas นะครับ ได้มาพบกับเพื่อนๆนะครับ อีกรูปแบบหนึ่งนะครับบนโลกออนไลน์ครับ โดยที่วันนี้ครับดังที่เห็นชื่อรายการไปแล้วนะครับ อันนี้คือรายการ Camera Lover Story ครับ ก็เป็นรายการรีวิวบ้านๆแล้วกันเนาะรวมทั้งเป็นเรื่องของทิปเทคนิคนะครับ เกี่ยวกับกล้องถ่ายรูปสำหรับคนที่รักกล้องนะครับ เราก็จะมาเจอกันทุกวันเสาร์นะครับ บน YouTube นะครับ แล้วก็ใน Facebook นะครับ รวมทั้งที่ boytraxxas dot multiply dot com นะครับ คลิปนี้ก็เอา intro สั้นๆก่อน คลิปนี้จริงๆแล้ว มันเป็นเรื่องของอะไรที่ติดอยู่ในใจตั้งแต่ตอน ช่วงชอบเดินหาซื้อของนะฮะ มันจะแบบว่าหาข้อมูลอะไรไม่ค่อยได้เลย ไม่มีใครบอกอะไรเลยนะ ฉะนั้นเวลาที่เราเจอปุ๊บ มันก็จะมีมีแต่เป็นภาษาอังกฤษเป็นอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งบางทีแล้วอ่ะเพื่อนบางคนก็จะอ่านได้ฟังได้นะครับ แต่อย่างบางคนที่ไม่รู้เรื่องก็แบะแบะแบะเลยนะฮะ ฉะนั้นแล้วเนี่ย อันนี้ผมก็เลยอยากจะตั้งใจทำให้มันเป็นภาษาไทยนะครับ แล้วก็เป็นรีวิวบ้านๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตนะครับ จากของที่ผมซื้อมานะครับ เอาตามกำลังปัญญาที่ผมมีนะ ถ้าผมไปซื้ออะไรได้มา ผมก็จะมารีวิวให้ดูนะครับ แล้วก็ถ้าเจออะไรแปลกๆของเพื่อนของฝูงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ที่เป็นอุปกรณ์รุ่นใหม่อะไรเงี้ย ก็อาจจะมีหยิบยืมมาทำรีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ นะฮะ แล้วก็นอกจากนั้นก็จะมีพวกทิปนะครับ เทคนิคแปลกๆ ประหลาดๆ รวมถึงงาน ดี ไอ วาย ราคาถูกถูกโคตรๆนะครับ อันนี้คอยติดตามแล้วกันนะครับ ก็เขียนเขียนไว้หลายรายการอยู่เหมือนกันที่ว่าจะทำมานำเสนอนะครับ เอางี้วันนี้ไม่พูดพร่ำทำเพลงเวลาเรามีน้อยนะครับ เพราะว่าคอมพิวเตอร์มันเก่านะครับ ผมตัดต่อยาวมากไม่ได้นะครับ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าว่า วันนี้เนี่ยด้วยกระแสของเอ่อทางที่เห็นเวลาเราไปเดินตามงานรับปริญญาอะไรเงี้ยจะเห็นคนแยกแฟลชเยอะมาก ชอบเอาแฟลชมาแยกโยนปุ๊บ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 นะฮะ ก็ถือว่าเป็น in trend แล้วกันเนาะ เราก็ผมก็ด้วยครับ กลัวจะตกกระแส ก็ไปพยายามทำหาข้อมูลเกี่ยวกับแฟลช manual มานะครับ แล้วสุดท้ายก็ไปปิ๊งอยู่ตัวหนึ่งครับ เป็น Yongnuo ห้าหกศูนย์ ตัวนี้ ทำไมต้องเป็น Yongnuo ห้าหกศูนย์ ด้วยสเปคเนี่ยนะครับที่จะเจอกันมาเขาบอกว่ามันเป็นแฟลช manual ที่มี guide number ประมาณ ห้าสิบแปด ก็คือว่าแรงโคตรเลยฮะ นะครับเพราะที่เจอส่วนใหญ่ก็จะเป็น สามสิบ สี่สิบ อะไรอย่างเงี้ยนะฮะตัวนี้ค่อนข้างจะแรงสุดนะครับ แล้วก็พอแรงสุดแล้วมันดียังไงนะครับเวลาเราไปยิงเข้าร่มหรือว่าไปยิงเข้าสะท้อน หรือว่าเราจำเป็นจะต้องถอยร่มออกเงี้ยแฟลชกำลังมันสูงนะครับมันก็สามารถไปได้ไกล นะครับ ก็เป็นหลักการง่ายๆนะครับที่เรา เซนส์ได้นะครับไม่ใช่ว่าเป็นคนมีความรู้อะไรมากมายแต่ว่าอยากจะบอกเป็นภาษาบ้านๆนะครับให้เพื่อนๆได้ เหมือนกับเราบอกกันนะคุยกันนะฮะนะ นะครับ เริ่มแรกนี่ผมแกะออกมาจากกล่องนะครับ ก็จะมีในกล่องก็จะมีเป็น แฟลช stand นะครับเอาไว้เป็นฐานตั้งนะฮะเอาแฟลชเสียบโป๊ะแล้วก็วางนะครับ แบบนี้แบบนี้ เนี่ยอย่างนี้เป็นต้นนะครับแล้วก็เอาไปวางไว้เป็นวางหลังฉากวางอะไรก็วางไปนะครับ นะฮะส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้แฟลชเวลาซื้อมามันจะแถมมาแล้วนะครับแต่ถ้าไม่หาซื้อไม่ได้เนี่ยตามเว็บมันก็มีขายนะมันก็ตกอันไม่กี่ร้อยอ่ะนะครับร้อยสองร้อยถ้าเป็นของจริงก็ร้อยกว่าบาทนะครับแต่ถ้าเป็นของแท้พวกเอ่อ Nikon canon ไอ้พวกนี้ก็ราคาจะสูงนิดนึงก็ไป search หาเอาแล้วกันนะไม่บอกว่าอยู่ที่ไหนนะครับไม่ได้มีส่วนกับการขาย นะฮะ ในซองมันก็จะมีถุงเป็นถุงผ้านะครับ หน้าตาดูดีมีชาติตระกูลเป็นปากรูดหนึ่งอันนะฮะก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะมีคู่มือ อย่างที่บอกคู่มือพวกนี้ ส่วนใหญ่แล้วมันมาเป็นภาษาอังกฤษหมดเลย นะครับ ฉะนั้นอ่านได้ก็อ่านก็ดีครับเป็นคนหัดอ่านคู่มือก็ดีนะครับ แต่ว่าถ้าอ่านไม่ได้นะครับ ก็ ลองศึกษาจากอุปกรณ์จริงๆมันก็ใช้ไม่ยากนะฮะด้วยตูดของอุปกรณ์แล้วอันนี้ครับผมให้ดูชัดๆดูกล้องผมโฟกัสได้หรือเปล่านะฮะ ผมคิดว่าโฟกัสได้แล้วนะฮะนะ โอเคเดี๋ยวเราลองกันเลยนะครับเวลาเรามีจำกัดมาก เดี๋ยวผมทำให้ดูแล้วตัวนี้ก็ถือว่าเป็นรีวิวลองเล็กๆน้อยๆแต่ว่ายังไม่เอาเข้ากล้องหรือเข้าระบบนะ ผมก็จะลองยิงให้ดูนะครับแล้วก็ลองเซตเพื่อปุ่มอะไรทำอะไรบ้างมันทำอะไรได้บ้างนะเดี๋ยวผมลองใส่ถ่านสักครู่นะครับ แฟลชตัวนี้เนี่ยด้วยรูปทรงของมันนะครับ นี่ฮะบิดได้อย่างนี้เลยนะครับรอบทิศรอบทางบิดไปเถอะนะครับไม่หักหรอก กลับหลังมาแล้ว เห็นไหมเกิดอะไรขึ้น ใช้ได้เลยทีเดียวนะครับสำหรับแฟลช Yongnuo ห้าหกศูนย์นะครับ ระหว่างผมใส่ถ่าน ตอนนี้เนี่ย ผมเปิดช่องมาแล้วนะครับก็ใส่ เอ เอ ได้สี่ก้อนเหมือนแฟลชทั่วไปปกตินะครับแต่ผมอยากจะแนะนำว่าให้ใช้เป็นถ่านอัลคาไลน์ นะครับเพราะโวลต์มันจะเต็มกว่าเวลาใช้งานสิ้นเปลืองนิดหน่อยนะครับเพราะถ่านชาร์จเนี่ย กำลังนะครับมันอยู่ที่ หนึ่งจุดสอง โวลต์นะครับ เวลาเรา ยิงไปสักพักโวลต์มันตกอะฮะ แบตแฟลชมันก็อาจจะแบบว่ายิงมาไม่เต็มกำลังบ้างอะไรบ้างนะครับ หรือชาร์จช้าบ้างนะครับ อันนี้ก็แนะนำว่าใช้เป็น alkaline เนี่ยค่อนข้างจะดีนะครับ แล้วก็ กำลังมาเต็มนะครับ สิ้นเปลืองหน่อยนึง หรือ ถ้าคนบอกว่าโอ๊ยจะไปใช้แมงคลายซื้อแบตเตอรี่แพ็คเลยได้ครับ แต่อันนี้ผมไม่ทราบว่ามันเป็นตูดของอะไร คิดว่าน่าจะเป็นตูดมาตรฐาน นะครับ ทุกยี่ห้อน่าจะเหมือนกันหมด อันนี้บอกแบบไม่รู้นะ เพราะผมไม่เคยใช้ ผมบอกแล้วว่าผมบ้านมากนะครับ แต่อยากทำให้ดู ก็พวกช่างภาพนะครับ ไปศึกษาเอาเองว่าอีเนี่ยมันใส่กับอะไรได้บ้าง ไปดูเอานะ นะครับ อย่างนี้ก็คือใช้ได้เหมือนกัน เป็นพวกแบตเตอรี่แพ็คครับ ที่มาใช้ถ่าน เอ เอ หกก้อนนะ อ่ะ เริ่มเลยแล้วกัน พูดไปพูดมากดไปหกนาทีแล้วนะครับ โอเค ผมจะเริ่มเปิดสวิตช์ อันนี้ผมใส่ถ่านแล้วนะครับ ก็คือกดแช่ไว้นะครับ รอจนกว่าไฟ confirm มันจะขึ้นนะครับ คือไฟตัวตัวนี้นะฮะ ให้มันเป็นสีแดง นะครับ อาจจะนานนิดนึง นะครับ เพราะว่ามันเป็น โอเค อย่างนี้เป็นต้นนะครับ พอไฟติดแล้วเนี่ย จะได้เห็นว่าตอนนี้เนี่ยมันมีหมวดการทำงานทั้งหมด สาม หมวดนะครับ ตอนนี้ผมกดอะไรอยู่ โอเค หมวดแรกหมวด M นะครับ หมวดที่สองคือ เอส หนึ่ง นะครับ เอส หนึ่ง เนี่ย จะทำงานที่ไฟแรกนะครับ เช่น เอ่อ เวลาคุณยิงแฟลชเข้าไป ปึ้งนะครับ มันจะไม่อ่าน P-flash นะครับ อ่ะ สมมติโทษโทษโทษ อธิบายใหม่ กล้องบางคน มีไฟไม่มีไฟ P-flash นะครับ เวลายิงปุ๊บกระพริบเลย ปั๊บ นะครับ เอส หนึ่ง เนี่ยมันจะเป็น เป็น slave นะครับ มันก็จะเอาไฟแรกที่วิ่งเข้ามาเนี่ยปุ๊บ แล้วมันก็จะกระพริบตามเลยนะครับ ใน เอส สอง นะครับ อันนี้คือโหมด เอส สอง เอส สอง เนี่ยมันจะทำงานที่ไฟสองนะครับ ไฟสองก็คือเป็น กล้องที่มี P-flash นะครับ เช่นกรณีใส่หัวเอาแฟลช เอส บี แปดร้อย ใส่หัวกล้องอยู่ ยิงมี P-flash กระพริบแรกมันไม่ทำ มันจะทำที่กระพริบสองนะครับ เอส หนึ่ง กับ เอส สอง เนี่ย จริงๆแล้วอ่ะ จากสมมติฐานผมเข้าใจว่า เอส หนึ่ง เนี่ยนะครับ ใช้เวลาที่เอาแฟลชแยกแฟลชหลายๆตัวครับ มันจะกระพริบ มันจะไม่มี P-flash อยู่แล้วพวกนี้มันจะเอา มันจะมีไฟเดียว นะครับ แต่ถ้า เอส สอง เนี่ยส่วนใหญ่มันจะเป็นก็แฟลชตัวหนึ่งมันอยู่ที่หัว นะครับ และอีกแฟลชหนึ่งเนี่ย อย่างไอตัวเนี้ยไปโยนอยู่กับพื้นตรงไหนก็ได้ ซ่อนอยู่ นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ M เอส หนึ่ง เอส สอง เอส สาม ทีนี้เนี่ย ฟังก์ชันการทำงานมันง่ายนะครับ ตัวนี้เนี่ยผมดูแล้วไม่มีอะไร นะครับ มันมีระบบซูม อันนี้ให้ดูก่อน เห็นไหมฮะ อันนี้ผมกดซูมอยู่นะครับ อ่ะ อันนี้คือ ยี่สิบสี่ มิลนะครับ อันนี้ไป ยี่สิบแปด สามสิบห้า ห้าสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ นะฮะ ร้อยห้า เป็นซูมไฟฟ้าครับ มันจะมีปุ่มกดด้านหลังตรงนี้ สองปุ่มนะครับ โอเค ทีนี้พอซูมเสร็จเราก็กดโอเคไป สมมติว่าตอนนี้ผมซูมอยู่ที่ ห้าสิบ มิล ตัวสมมุตินะครับ ผมก็กดโอเค มันก็ไฟขึ้นพืชเลยนะครับ อ่ะ เรามาดูขั้นตอนการทำงานของมันแบบดิบๆเลยนะ ง่ายๆนะครับ ตอนนี้เนี่ย ไฟนะครับ ทั้งหมดไฟที่แดงขึ้นคือกำลังร้อยเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะครับ เนี่ย curve สูงสุดเลยนะครับ พอสมมุติว่าผมจะกดลดกำลังกดลดมาอันหนึ่ง หายไปดวงหนึ่งนะครับ หายไปดวงหนึ่งอ่า อันนี้ก็คือหายไป อ่า ลดไปครึ่งหนึ่งคือ หนึ่งส่วนสอง นะครับ อ่า อันนี้เป็น สองส่วนสี่ เอ้ย โทษนะฮะ หนึ่งส่วนสี่ หนึ่งส่วนแปด หนึ่งส่วนสิบหก หนึ่งส่วนสามสิบสอง ไล่ลงมาเรื่อยๆจนถึง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นี่นะครับ พอหลังจากนั้น อ่า หลังจากนั้นเนี่ย สมมุติว่าผม ผมลดกำลังไฟเสร็จแล้ว ผม ผมเอาแค่นี้นะครับ ผมก็กดโอเคนะครับ ผมเอาแค่นี้ ตอนนี้น่าจะเป็น หนึ่งส่วนสามสอง ประมาณนั้นนะฮะ อ่า ประมาณนั้น หนึ่งส่วนสามสอง นะครับ ทีนี้ผมสามารถไฟจูนมันได้ด้วยอีกนิดนึงนะครับ ผมสามารถกดอย่างนี้ฮะ ตอนนี้ที่กระพริบอยู่ที่ สามสิบ อ่า จุดสามห้า เนี่ย ตอนนี้ก็คือ ศูนย์ศูนย์ ผมจะสามารถบวกลบมันได้อีก อ่า เป็น โทษนะครับ อ่ะ ผมสามารถลดมันลงนะครับ ศูนย์จุดสาม ลบ ศูนย์จุดสาม ลบ ศูนย์จุดเจ็ด เนี่ย อย่างนี้ได้ด้วยนะฮะ แล้วก็นี่บวก ศูนย์จุดสาม บวก ศูนย์จุดเจ็ด จากไฟกำลังที่ หนึ่งส่วนสามสิบสอง เมื่อกี้ที่ผมเลือกไว้ หลังจากนั้นผมกดโอเค แล้วก็พร้อมใช้งาน เนี่ยฮะ เป็นแฟลชที่ใช้ง่ายมากนะครับ มีแค่นี้จริงๆเลยฟังก์ชันการทำงานของแฟลช manual ซึ่งมันไม่มีลิงอะไรเลยฮะ แล้วมันก็ดูน่าจะเป็นระบบที่ง่ายที่สุดละนะครับ กำลังไฟน่าจะตรงสุดแล้ว แต่ว่าวันนี้เนี่ยคงยังไม่มีเวลาลองนะครับ เอามาแค่รีวิวหมุนๆๆๆให้ดูก่อนนะครับ อ้อลืมแฟลช manual นะครับ เวลาไปซื้ออย่าโชว์อาร์ตนะฮะ มันไม่มี Canon Nikon นะครับ มันมีตูดเดียวคือเม็ดเดียวเนี่ยฮะ นี่ครับ นี่คือเม็ดสัญญาณมันมีเม็ดเดียวนะครับ เวลาไปซื้อไม่ต้องไปบอกเขาพี่ผมใช้ Nikon อืม ห้าหกศูนย์ นั่นแหละครับ อันเดียวมันใส่ได้ทั้ง Nikon Canon เลยนะครับ แต่ถ้าเป็นพวก Minolta หรือ เอ่อ โซนี่อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ ว่าอีเม็ดนี้มันตรงหรือเปล่านะ รู้สึกเมาส์มันจะไม่เหมือนกันมั้ง เหมือนเคย เหมือนเคยได้ยินมานะครับ ฉะนั้นแฟลช manual มีเม็ดนี้เม็ดเดียว ไม่ต้องโชว์อาร์ตนะฮะ อันนี้ผมบอกแล้วนะครับ เวลาไปซื้อไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะไอ้นี่ไม่รู้เรื่องนะฮะ แต่ถ้าเป็นพวก ที ที แอล นะครับ อ่ะ ที ที แอล เดี๋ยวผมเอาให้ดู บางคนมือใหม่จริง ที ที แอล คืออะไร นี่ฮะ มันจะมี ชุดรับสัญญาณ โอ้โห นู่นนี่นั่น บ้าบอคอแตกอะไรพวกนี้เดี๋ยวมาอธิบายทีหลังแล้วกันนะครับ เนี่ยฮะ เม็ดของพวกกล้อง ที ที แอล นะครับ นี่อย่างนี้ครับ แฟลชที่มันบอกว่าใช้ ที ที แอล ได้ คุณถึงจะไปบอกเขาว่า คุณจะใช้โซน เอ่อ คุณจะใช้ Canon Nikon นะครับ แล้วเดี๋ยวเขาจะหยิบให้ถูกอันนะครับ และ ที ที แอล มันก็จะมีอีกถ้าเป็น ไอ ที ที แอล แล้วก็เป็น ที ที แอล ธรรมดา หรือ อี ที ที แอล แล้วก็เป็น ที ที แอล ธรรมดา นะครับ ไอ้พวกนี้เดี๋ยว เป็นเรื่องหลังนะครับ เพราะว่าตอนนี้อุปกรณ์ผมมีแค่ Nikon ตัวเดียว นะครับ ไว้ผมไปหา Sony หาอะไรมาคอม เอ้ย โทษนะครับ ไปหา Canon หาอะไรมา เดี๋ยวมา compare กัน เดี๋ยวมาดูกันทีหลังนะ โอเค นะครับ กลับมาที่ตัวนี้นิดนึง ห้าหกศูนย์ นะครับ ดูจากรูปลักษณ์แล้วเนี่ย ผมมีความรู้สึกว่าหน้าตามันเหมือน Canon เนาะ อืม แต่อย่าไปสนใจมันนะ มันมีกำลังไฟ เมื่อกี้ผมลืม ผมข้ามไป ผมจะดึงอันนี้ให้ดู นี่ครับ ด้านหน้าของมันมีแผ่นกระจายแสงมาให้ด้วยนะครับ เรียบร้อย แล้วก็มี bounce card นะครับ ถามคำถามเลย มันเกิดขึ้นแน่นอน พี่ใช้กับหัวกล้องได้เปล่า ใช้ได้ครับ แต่ผมบอกแล้วว่ากำลังไฟมันออกเป็น manual อยู่ที่คุณตั้งข้างหลังนี้นะครับ มันจะไม่คิดให้เหมือนแฟลช auto หรือพวกแฟลช ที ที แอล ที่มันยิงปุ๊บปุ๊บไปกลับกล้องคำนวณนู่นนี่ไม่มีครับ ไอ้นี่คุณเปิดเต็มร้อยยิงปั๊บ หน้าระเบิด แล้วหน้าระเบิดทำไง นะครับ ก็ลดรูรับแสง นะครับ ไอ้พวกนี้เดี๋ยวถ้าผมพูดให้มันยาวๆ เอาแค่นี้ก่อนนะครับ เอาเป็นว่าแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับเทปแรกของเรานะครับ ในรายการ เอ่อ Camera Lover Story นะครับ ก็ถือว่าเป็นรีวิวบ้านๆแล้วกันนะ ภาษาง่ายๆนะครับ คำพูดอาจจะไม่เพราะบ้างอะไรบ้าง ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยแล้วกัน เป็นนิสัยส่วนตัวนะฮะ อยากจะทำให้เพื่อนๆฟัง ให้เพื่อนๆอ่าน ให้เพื่อนๆดูนะครับ เพราะว่าผมมีหลายสื่อมากนะครับ ก็เดี๋ยวลองดูแล้วกันนะ ช่วงนี้ก็เอาเป็นวิดีโอคลิปไปก่อนนะครับ หลังจากนั้นอาจจะมีเป็น บทความเป็นอะไรให้อ่านกัน เก็บไว้เป็นข้อมูลหลักฐานรูดใส่ Word ไว้แล้วกันก็ได้นะฮะ เอาไปเปิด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 ว่างก็นั่งอ่านก็ได้ถ้าไม่มีเวลาดูนะครับ อันนั้นเป็นเรื่องหลัง เอาแค่นี้ก่อนแล้วกันเนาะ ก็สัปดาห์หน้า เสาร์หน้าแล้วกัน เดี๋ยวผม จะเอาอันเนี้ย มาลอง ถ่ายให้ดูนะครับ ตั้งไฟให้เรียบร้อยใส่ trigger นะครับ เดี๋ยวมาลองเล่นกันว่ากำลังแต่ละระดับเป็นยังไงนะครับ ดังนั้นใจเย็นแล้วกันเนาะ วันนี้เวลาหมดแล้วนะครับ ก็เจอกันที่คลิปวิดีโอหน้าวันเสาร์หน้าครับ โอเค ขอบคุณครับ